นะคะแล้วก็อย่างเมื่อกี้นี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ายอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ออกมานะคะของทางสหรัฐอเมริกาก็ออกมามากกว่าคาดมากแล้วก็มากกว่าเดิมค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะตรงนี้ทำให้ราคาน้ำมันนะคะจะเห็นได้ว่าคืนนี้ราคาน้ำมันก็มีการย่อตัวลงมานะคะแล้วก็ลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ส่วนราคาทองคำนะคะตอนนี้ก็ลงมาทดสอบแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะอย่างคืนนี้นะคะก็ยังมองว่าราคาทองคำนะคะให้ดูที่รับแรกที่ระดับ
อืม
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
ถ้ายังสามารถประคองตัวเหนือแนวรับตรงนี้นะคะก็ยังมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้นะคะแต่ว่าในภาพรวมนะคะของสัปดาห์ก็ยังมองว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะมีการย่อตัวลงไปต่อก็ยังมีอยู่ค่อนข้างมากนะคะเพราะว่าอย่างสัปดาห์นี้เองนะคะอย่างสัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำก็มีการปรับตัวลดลงมาสามสิบกว่าเหรียญนะคะแล้วก็ปรับตัวลงโดยรวมทั้งสัปดาห์เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนสัปดาห์นี้ก็ลงมาทำจุดต่ำสุดต่ำลงเรื่อยๆนะคะส่วนจุดสูงสุดของสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
การที่ราคาทองคำนะคะยังถ้ายัง rebound ขึ้นไปแล้วก็ยังไม่สามารถเบรกผ่านระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะคะก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวย่อลงต่อในรายสัปดาห์ได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดอย่างถ้านักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะทาง Classic Gold Futures ก็ยังแนะนำว่าถ้าราคาทองคำนะคะหลุดบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญลงมานะคะก็ให้ดูแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
ถือว่าบริเวณนั้นยังเป็นบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันซึ่ง
อืม
มีโอกาสที่จะลงมาแล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปได้นะคะก็ถือว่าเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งอีกแนวรับหนึ่งถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญลงมานะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่าในบริเวณแนวรับตรงนี้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้นะคะก็ให้ดูในระยะสั้นส่วนแนวต้านนะคะเราก็ให้ดูที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญอันนี้ของวันนะคะส่วนของสัปดาห์ก็ยังมองที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะแต่ว่าภาพใหญ่โดยรวมทั้งปีนะคะก็ยังมองว่ายังเป็นยังไม่หลุดแนวโน้มขาขึ้นนะคะในระยะยาวแต่เพียงแต่ว่าในระยะสั้นหลังจากที่ราคาทองคำมีการปรับตัวย่อลงมาสัปดาห์สองสัปดาห์ต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ขึ้นไป
ค่ะ
test แนวต้านบริเวณเกือบๆ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะก็ยังมีการย่อตัวลงมาทางเทคนิคมีการขายทำกำไรออกมาประกอบกับทั้งตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะจนถึงสัปดาห์นี้เองก็ตามจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นนะคะทั่วโลกก็มีการปรับตัวย่อลงนะคะแล้วก็ราคาน้ำมันก็มีการย่อตัวลงมาอย่างต่อเนื่องตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในระยะสั้นด้วยนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับนักลงทุนทองคำนะคะอย่างคืนนี้เองทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็จะมีการแถลงการเรื่องกำหนดอัตราดอกเบี้ยนะคะแล้วก็มุมมองต่อเศรษฐกิจสหรัฐอันนี้ก็อยากจะให้ติดตามกันดูแต่ว่า
ค่ะ
ก็จะประมาณตีหนึ่งบ้านเรานะคะอาจจะมาดูผลพรุ่งนี้อีกทีนะคะว่า
อืม
จะมีการแถลงการออกมาอย่างไรนะคะแล้วก็จะมีการพูดถึงมาตรการ คิว อี สาม ที่ได้ใช้ไปก่อนหน้านี้แล้วหรือไม่นะคะถ้าเกิดว่ามีการพูดถึงว่าได้ใช้ไปอย่างไรหรือว่ามีดำเนินมาตรการอย่างไรที่ชัดเจนมากขึ้นตรงนั้นก็อาจจะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะต้องติดตามกันต่อว่าอย่างวันศุกร์นี้เองก็จะมีตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสามประมาณการครั้งแรกนะคะของทางสหรัฐออกมาตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่จะบ่งชี้ได้ต่อเนื่องนะคะว่าต่อไปแล้วเศรษฐกิจสหรัฐจะเป็นอย่างไรรวมถึงความกังวลทางด้านกรีซแล้วก็สเปนเนี่ยจริงๆก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำอยู่จะเห็นได้ว่าเมื่อค่าเงินยูโรนะคะมีการย่อตัวแล้วก็มีการอ่อนค่าลงมาเรื่อยๆตรงนี้ก็ยังกดดันราคาทองคำทำให้ราคาทองคำก็ยังมีการปรับตัวย่อลงแล้วก็ตามเทคนิคด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณนัทคะถามประเด็นเรื่องของการเมืองในฝั่งสหรัฐสักนิดหนึ่งนะคะการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่จะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยตลาดทองคำมองประเด็นดังกล่าวนี้จะส่งผลต่อตลาดทองด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็จะเห็นได้ว่าก่อนการเลือกตั้งของทางสหรัฐอเมริกานะคะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็เห็นออกมาว่าดีอย่างต่อเนื่องนะคะตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำก่อนการเลือกตั้งนะคะแต่หลังจากการเลือกตั้งแล้วนะคะก็จะต้องดูต่อทางด้านนโยบายต่อไปด้วยว่า
ค่ะ อืม
ประธานาธิบดีที่ได้ขึ้นมาใหม่นะคะนโยบายมีการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่นะคะถ้าเกิดนโยบายยังมีการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะคะตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำในระยะยาวได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องดูในแง่นโยบายออกมาอีกทีหนึ่งด้วยว่านโยบายจะเป็นอย่างไรแต่ว่าหลังจากการเลือกตั้งนะคะถ้าเกิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาไม่ได้ดีอย่างก่อนช่วงนี้นะคะแล้วก็ออกมาแย่กว่านี้นะคะตรงนี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อด้วยค่ะ
ค่ะคุณนัทคะในมุมมองของคุณนัทเองเนี่ยนะคะมองว่าในระยะยาวสักประมาณหนึ่งปีทองคำยังอยู่ในช่วงของขาขึ้นอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามองช่วงหนึ่งปีก็คือนับไปถึงปีหน้าถ้ามองประมาณสิ้นปีนี้เนี่ยราคาทองคำมันน่าจะขึ้นไปอยู่ระดับเดิมหรือว่าสูงกว่าเดิมได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับสิ้นปีนี้นะคะถ้าเกิดว่า target ของปีนี้เราก็ยังมองที่ระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์อยู่นะคะจนถึงณสิ้นปีนี้แต่ว่าจริงๆก็เหลืออีกแค่ไม่กี่เดือนนะคะถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะคะหลุดลงมาแล้วก็ลงมาแกว่งตัวในระดับ หนึ่งพันหกร้อย กว่าเหรียญนะคะตรงนี้โอกาสที่จะขึ้นไปทำไฮที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญอาจจะยากนะคะอาจจะได้ที่ระดับ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องดูว่าในเดือนนี้นะคะก็ยังคาดว่ายังเป็นช่วงที่ราคาทองคำอาจจะมีการปรับตัวหรือย่อตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าอีกเดือนที่เหลือหลังจากเดือนนี้ไปนะคะโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อสองเดือนสุดท้ายก็มีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าต้องดูว่าการย่อลงรอบนี้ของราคาทองคำแล้วก็มีการกลับทิศเนี่ยมีการย่อลงมาเยอะน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเกิดว่ายังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับประมาณ หนึ่งพัน กลับมายืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้นะคะโอกาสจะไปเทส หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญของปีนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณนัทคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะเรียกว่าละเอียดชัดเจนเลย